สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องนะครับหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในงวดนี้กันแล้วนะครับแล้วก็ในงวดนี้โปรดติดตามนะครับโปรดติดตามกดกระดิ่งไว้รอเลยนะครับเดี๋ยวมีเลขธูปให้ดูเดี๋ยวไปลงคลิปให้ดูนะครับรอติดตามเลยนะฮะงวดที่แล้วมา64เต็มๆเข้าเต็มๆออกตรงๆนะครับ45นี่ไปเข้าฮานอยด้วยเนาะ นะฮะอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอติดตามในที่ช่องนี้แหละนะครับเนาะ นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับอีกช่องทางหนึ่งไว้ด้วยนะครับเนาะนี่นะฮะ ฝากติดตามช่องทาง TikTok ไว้ด้วยนะครับเนาะ ฝากไปกดนะครับถูกใจไว้ด้วยเด้อนะครับเนาะ นั่นแหละนะครับอ่ะโอเคนะครับก็มาดูในคลิปนี้นะครับมาดูในเลขวิ่งเนาะเลขวิ่งก็ถือว่ายังเข้าอยู่เหมือนเดิมนะครับเข้ามา4งวดแล้วนั่นแหละที่ผมบอกว่ามันถ้ามันเข้ามันก็เข้าต่อเนื่องนะครับ สูตรที่ไม่เข้าเลยก็คือสูตร2ตัวเนาะ นะครับไม่เข้าสักสูตรเลยในงวดที่แล้วอ่ะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปรับปนกันไปนะครับมาดูในสูตรนะครับ สูตร2 1กันก่อนนะครับ สูตร2 1เดี๋ยวปกติในเด่น4ตัวมันจะติดมาสักตัวเนาะแต่09มันไปออก6ตัวข้างหน้านะครับเนาะอ่ะมาดูนะครับสูตรนี้กันนะฮะมาคำนวณกันเนาะงวดที่แล้วหลุดงวดนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเต็มที่มันน่าจะหลุด2งวดเนาะ สถิติสูตรเนี้ยเต็มที่หลุด2งวดนะครับเท่าที่ดูแล้ว หลุด2งวด มาเข้าหลุด1งวด หลุด2งวดนะวันนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกันนะครับก็ผลงวดที่แล้วออกไปในที่0 9 6 4 7 8นะครับ อ่ะก็มาคำนวณกันนะครับสูตร2 1เนาะเป็นสูตรเดิมใช้หลายงวดแล้วนะครับ0 9 6 4 7 8 0 9 6 4 7 8นะครับแล้วก็จะนำนะครับก็คือนำในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่9นะครับ10คูณ2นะครับแล้วก็หน่วยคูณด้วยเลขคูณที่2นะครับ99เป็น81นะฮะ72เป็น14 82เป็น16นะครับก็จับบวกกันนะครับก็จะเป็น1บอกเพิ่มแต้มเนาะ1ก็จะได้2นะครับ ในหลักหน่วยเราจะนำในหลักแสนนี่คูณด้วย9นะมามัน0คูณอะไรก็ได้0นะครับก็ จะนำ0ไปเพิ่มแต้ม แล้วก็ลดแต้มนะครับ1 2 8 9 0 1นะครับ หลัก10นะฮะ1 2นะครับแล้วก็8 9 0 1อ่ะงวดที่แล้วหลุดงวดนี้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกแล้วกันเนาะสำหรับในสูตร2 1นะครับ ต่อไปก็สูตร2 2เนาะสูตรที่ลงควบคู่กันนะครับ ก็รู้สึกว่าหลังๆเนี่ยสูตรเนี้ยในหลัก10ก็มาเลขเด่นอยู่นะครับ เนาะนี่5 6เนี่ยมา6 0 1เนี่ยมา1นะครับ5 6เนี่ยอ่ะมา6เนาะในงวดล่าสุดนะครับ ก็เด่น2ตัวเนาะ ก็ติดมานะช่วงนี้ก็3งวดเลยนะครับมาดูในสูตร22นะครับสูตร22งวดที่แล้วก็พร้อมใจกันหลุดนะวันนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกัน พอเข้าก็เข้าพร้อมกัน2สูตร บทจะไม่เข้าก็ไม่เข้านะครับเนาะอ่ะก็09เนาะ6 4 7 8 0 9 6 4 7 8นะครับก็เราจะใช้นะครับก็คือในที่ในหลักแสนนะครับหลักแสนนี้จะคูณด้วยเลขคงที่8หลักหมื่นคูณด้วย9เนาะแล้วก็หลักหน่วยจะคูณด้วยเลขคงที่3นะครับ0คูณอะไรได้0 9 9เป็น81นะครับ83 83เป็น24นะครับ ก็จับกันนะบวกกันนะก็จะเป็นที่1บวกกับ4ก็จะเป็น5นะครับ เพิ่มแต้มไปเป็น6เนาะส่วน ในหลักหน่วยนะครับหลักแสนคูณด้วย3เนาะหลักพันคูณด้วย7นะหลักหน่วยคูณด้วย8นะครับ0คูณอะไรได้0เนาะ6 6 7เป็น42นะครับแล้วก็8 8 8 8 64เนาะ จะบวกกันนะครับ2บวกกันกับ4ก็จะเป็น6ลดแต้มนะครับ6 5 4 3ก็จะได้แล้วนะครับในสูตร2 2เนาะก็จะเป็นในที่ใน5 6อีกแล้วนะงวดก่อนก็5 6 6 5 4 3นะครับ อ่ะจะมาไหมนะครับเนาะ5 6จะออกอีกหรือเปล่าครับต่อไปก็เป็นสูตรนะครับ เลขวิ่งตัวเดียวนะงวดที่แล้วก็มาเต็มเต็มออกเต็มเต็มนะครับ นี่แหละนะสูตรนี้นะครับแต่เนี่ยพอจะหลุดก็หลุดยาวๆเหมือนกันนะครับพอจะเข้านี่ก็เข้าต่อเนื่องนะครับ0 9 6 4มันเป็นช่วงที่สูตรมันเข้านี่แหละนะครับ อ่ะโอเคนะครับแล้วก็เข้าไปนะฮะในที่ไปออก ในล่างเนาะ6เนี่ยหลังๆนี่เริ่มมาล่างนะครับสูตรเลขวิ่งเนาะ มาดูในงวดล่าสุดนะฮะสำหรับในงวดของวันที่8นะครับศุกร์ที่8นะสูตรเลขวิ่งตัวเดียวขอให้เข้าอีกสัก20งวดเนาะนะครับ ก็ผลงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นที่ใน0 9 6 4 7 8นะครับนี่ สูตรก็คือนะครับนำในที่ในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่5นะครับหลัก พันคูณด้วย200คูณด้วย9 3หลักเท่านี้เลยนะฮะ0คูณอะไรได้0 6 2เป็น6 2 12นะครับ4 4คูณ9นะฮะ4 9เป็น36 นะครับ ก็จับบวกกันนะ2บวกกันกับ6ก็จะได้8นะครับ แล้วนะครับเลขวิ่งตัวเดียวนะครับในงวดล่าสุดสูตรนี้นะครับจะเข้าเป็นงวดที่5งวดติดไหม ลองดูก็มีเหตุผลนะครับวันที่8นี่อาจจะมีเด่น8ก็ได้นะครับเนาะเนี่ยวันที่6ก็ให้6วันที่8ก็ให้8ถ้า8ไม่มา7หรือ9เนาะมันอาจจะเป็นเลขใกล้เคียงของเขานะครับที่จะมาออกนะถ้าเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตร2สูตรก่อนหน้านี้ไม่มี8ไม่มี8ไม่ออก8เลยนะครับ มีอยู่นะครับในสูตรนี้ นะฮะ ก็8กับ9เนาะในวันนี้เน้นนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ8กับ9ซึ่งก็ไม่แน่นะครับหวยสถิติออกวันศุกร์ ซึ่งจะเอาวันพุธมาออกนะครับเอาวันพุธในหลักหมื่นแล้วก็หลักสิบหลักหน่วยมาออกนะครับ ย้อนไปก็หลายศุกร์อยู่นะที่มันออกแบบนี้นะครับ นี่7นี่8 3 2มา3 3 6 8มา8 9 4 3นี่มา9มา3 3 9 0นี่มา3เนี่ย มักจะไปเอาของงวดวันพุธมาออกนะครับเลขก็นะวนๆเดิมๆตัวซ้ำๆตัวเดิมๆนั่นแหละนะครับก็7 8 9ในงวดนี้นะครับคิดว่ามีมาแน่นอนออกแน่นอนออกไม่ออกเดี๋ยวรู้กันนะครับสำหรับในนะครับค่ำคืนวันศุกร์นะค่ำคืนวันศุกร์ก็ขอให้มีความสุขกันขอให้มีความสุขเฮงปังๆทุกคนทุกท่านเลยแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากไปติดตามในทุกๆช่องทางกันเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ